สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราจะมาชมสวนผักคุณยายกันนะคะ เห็นไหม เห็นผักไหมคะเนี่ยเขียวๆเนี่ยคอสค่ะ เป็นผักกาดพันคอสนะคะ รสชาติเขาจะหวานกรอบแล้วก็อร่อยลูกค้าจะชอบค่ะ อันนี้จะถามหากันเยอะ เวลาไปขายที่ตลาดนะคะ จะถามกันเยอะนี่เห็นไหม สวยไหมเนี่ยคือต้นที่เขาสมบูรณ์นะคะนี่ ปลูกได้ไม่เยอะค่ะ แปลงนี้ปลูกปนๆกันกับสลัดแก้วนะคะ นี่เดี๋ยวดูค่ะ เห็นไหมสวยไหม นี่เดี๋ยวจะพาเดินชมสวนผักกันนะคะ สีดำๆขวามือนี่เพิ่งหว่านลงไปเป็นผักชีชีลาวค่ะ มันยังไม่งอกเท่าไหร่อีกสัก 2-3 วันก็จะเปิดนะคะ ผ้าคลุมไว้ให้อะไรอะให้มัน อบชื้นอะไรอากาศความร้อนอะไรพวกนี้ค่ะ เกี่ยวกับเกษตรให้เมล็ดงอกมันดีมันงอกดีอะไรประมาณนี้นะคะ นี่สองแปลงข้างหน้าเรานะคะ ตรงนี้ก็เพิ่งหว่านไปเหมือนกัน อันนี้แปลงนี้นะคะ เป็น เรดโอ๊คค่ะ มันงอกแล้วนะ แต่ว่ามันต้นเล็กมาก มองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวมันโตอ่ะ เราจะพาชมอีกทีหนึ่งนะ นี่ อีกแปลงนี้ อันนี้ กรีนโอ๊คค่ะ อาทิตย์หน้านี่จะแยกลงแปลงปลูกนะคะ อันนี้มันถือว่ามันถี่นะคะนี่ คือหว่านลงไปเลย เอาเมล็ดมันหว่านลงไปเลย ไม่ได้เพาะเพื่ออะไรทั้งสิ้นเลย นะคะ อาทิตย์หน้าจะแยกลงปลูกนะคะ เดี๋ยวดูเนาะ นี่ เดี๋ยวถ้ามันโตเราจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะ นี่ แปลงนี้คอสค่ะ หว่านไปเมื่อวานนะคะ อีก 2-3 วันงอกนะคะ นี่นะคอส เดี๋ยวพาไปเดินดูไกลๆนะคะ อันนี้ผักไม่ค่อยมีค่ะ ช่วงนี้ตัดไปขายเยอะแล้วนะคะ นู่นเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ อันนี้เป็นสลัดแก้วนะคะ สลัดแก้วส่วนนี้มันจะ หวานกรอบนะคะ อร่อยด้วย ลูกค้าจะติดใจ เอาไปขายที่ตลาด คุณยายตัดไปขายเยอะแล้วค่ะ เหลือแค่เนี้ยนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปชม คอสกันนะคะ คอสนะ เบี้ยมันโตแล้วนะคะ อันนี้ก็แก้ว นี่แก้ว แก้ว อันนี้คะน้านะคะ มันจะวายแล้ว เนี่ย มันแก่แล้ว เดี๋ยวจะรื้อแปลงแล้วค่ะ อันนี้ นี่ มาดูนี่ เนี่ย คอส อายุได้ 14 วันนะคะ นี่ เดือนกว่า ถ้ามันโตก็เก็บขายได้ เดี๋ยวถ้ามันโตๆสวยๆกว่านี้ เดี๋ยวจะมารีวิว จะพารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ จะถ่ายภาพสวยๆตอนมันโตมาให้ดูอีกทีนึงเนาะ